สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผย รักต้องห้าม ครั้งแรก ซี ศิวัฒน์ เล่าครั้งแรก รักต้องห้าม ทนทุกข์ สาม ปี เจ็บปวดที่สุด ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกห้า ซี ศิวัฒน์ ได้มาเล่าเรื่องราวของหัวใจผ่านรายการรถวิวาทางช่องแจ๊สสปุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ซึ่งเผยว่าทุกวันนี้มีความสุขกับชีวิตคู่ดี ตั้งแต่แต่งงานมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่อยากผูกมัดกับใคร กลัวทำไม่ดี เมื่อพูดถึงรักครั้งแรกว่าเป็นอย่างไร ซีเล่าว่าตนไม่เคยรักใครเลย มันเป็นแค่ความเสน่หามากกว่า คำว่ารักสำหรับซีต้องให้อะไรแทนกันได้ ชีวิตก็ให้ได้ ให้ได้เลย เป็นคนที่ชอบผู้หญิงโตกว่า เพราะประสบการณ์เยอะ คุยกันรู้เรื่อง ส่วนรักที่เจ็บปวดที่สุด ซีเผยว่ามันไม่ได้เรียกว่าอกหัก แต่เป็นรักต้องห้ามมากกว่า ไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ใครฟัง เกิดขึ้นในแบบที่ไม่ควรจะเกิด เพราะทำงานด้วยกัน จนเกิดเป็นความผูกพัน ซีเห็นความทุกข์ของอีกฝ่ายตลอดเวลา รักที่เขามีมันไม่ค่อยเป็นรักที่มีความสุข เป็นรักที่ไม่ดี ซีไม่ต้องการเอาตัวเองเข้าไปแทรก แค่ทำหน้าที่อยู่เป็นเพื่อนและรับฟัง ซึ่งซีก็ไม่ได้เป็นคนเปิดก่อน อยู่ๆ ขณะที่เขานั่งระบาย เขาพูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนฝันถึง พร้อมเล่าบรรยากาศความฝัน นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน แล้วก็หอมแก้ม จากนั้นซีก็งงว่ามันคืออะไร อีกทั้งยังมีเหตุการณ์หนึ่ง อีกฝ่ายโดนทำร้ายมา จึงโทรมาร้องไห้กับซีตอนตีสอง และขอมาหา ซึ่งซีก็ลงไปรับ เริ่มต้นจากตรงนี้ อยู่ด้วยกันตลอด จนวันหนึ่งรู้สึกว่าอยากกอดผู้หญิงคนนี้ ก็ไปกอดเขา และค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ไม่สามารถบอกใครได้ อยู่อย่างนั้นประมาณ สาม ปี รู้สึกมากขึ้น จนถึงขนาดที่ไม่รู้ว่าเรียกว่ารักหรือเปล่า แต่ทรมานมากๆ อีกฝ่ายไม่สามารถบอกใครได้เช่นกัน ซีมีการพามาที่บ้าน น้องชายน่าจะรู้ แต่ตอนนั้นแม่ยังไม่รู้ ไม่สามารถที่จะพูดคุยอะไรกันได้ จนวันหนึ่งแม่ถามว่าทำไมทำแบบนี้ ลองคิดดูว่าถ้าเป็นผู้ชายแล้วมีคนมาทำแบบนี้กับแฟนเรา ซีจะรู้สึกยังไง ซีเผยว่าตั้งแต่มีชีวิตอยู่มา ไม่เคยต้องเป็นแบบนี้เลย นั่งรอโทรศัพท์เมื่อไหร่จะโทรมา จะโทรไปหาก็ไม่ได้ จุดตัดขาดคือถึงวันที่ซีรู้สึกว่าทุกข์ทรมาน กินไม่ได้นอนไม่หลับ รู้สึกตัวเองไม่มีศักดิ์ศรีเลย อยากจะดูหนังก็ต้องไปนั่งรอในโรงก่อน ต้องซื้อตั๋ว สาม ที่ ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้เขา และอีกที่หนึ่ง ที่โรงหนังมีคนเข้ามานั่ง ในวันที่ตัดขาด ซีพูดว่า กี่เดือนกี่ปีผมก็จะรอ บอกผมมาว่าจะเลิกกับเขาเมื่อไหร่ ผมจะไม่ยุ่ง ผู้หญิงไม่สามารถเลิกได้ เพราะเขาเป็นคนแบบนี้ รักใครก็ดูแล แต่เขาแค่อยู่แล้วทุกข์ เขาก็มาอยู่กับซี ซึ่งซีรับไม่ได้และขอไปเอง ฝ่ายหญิงพูดว่ารู้เลยว่าวันนี้ต้องมาถึง และขอเก็บซีไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดในใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ